ถ้าถามว่า MethylFolate เนี่ยมันต่างกับ folic acid ยังไง ก็ต้องบอกว่า MethylFolate เนี่ยครับเป็นโฟเลตในฟอร์มที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เร็วกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่ามีประสิทธิภาพกว่า folic acid นะครับ เวลาที่เรากิน folic acid เข้าไปแล้วครับ ร่างกายยังไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ร่างกายจะต้องเปลี่ยน folic acid ไปเป็น tetrahydrofolate ก่อน T H F ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือโฟเลตที่เราได้จากการกินผักนะครับ แล้วจาก tetrahydrofolate นะครับ ร่างกายก็ต้องเปลี่ยนอีกหนึ่ง step ให้กลายไปเป็น methylfolate ซึ่งเป็นฟอร์มของโฟเลตที่ร่างกายสามารถจะนำไปใช้ได้ เขาเรียกว่าเป็นฟอร์มที่ bioavailable คือฟอร์มที่เจอในร่างกายมากที่สุดนะครับ เป็นฟอร์มที่สามารถที่จะจ่ายเมทิลไปยัง ดี เอ็น เอ แล้วก็ process ต่างๆ ภายในเซลล์นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรากิน folic acid ครับ มันจะต้องใช้ สอง step กว่าที่ร่างกายจะเปลี่ยน folic acid ไปเป็น methylfolate เพราะฉะนั้นเนี่ย process มันค่อนข้างซับซ้อน แล้วตัวเอนไซม์เองที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยน folic acid ให้กลายไปเป็น methylfolate นะครับ มันมีข้อจำกัดในการทำงานด้วย ต่อให้เราจะกิน folic acid ในปริมาณที่มันสูงนะครับ แต่ว่าเอนไซม์ทำงานได้จำกัด เพราะฉะนั้น folic acid ที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนไปเป็น methylfolate ทั้งหมด folic acid ส่วนเกินที่เหลือที่ร่างกายไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันจะอยู่ในรูปของ unmetabolized folic acid หรือว่า U M F A ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายด้วยนะครับ เมื่อกี้mention ถึง T H F ไป ซึ่งเป็นโฟเลตที่อยู่ในผักที่เรากินนะครับ เช่นกันครับ โฟเลตที่เรากินจากอาหารโดยตรงเนี่ยครับ ร่างกายก็ยังไม่สามารถนำไปใช้ได้ ต้องเปลี่ยนจาก tetrahydrofolate ให้ไปเป็น methylfolate ก่อน ซึ่งเป็นรูปของโฟเลตที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นการกินโฟเลต supplement ในรูปของ methylfolate เนี่ยจึงเป็นการ bypass step ทุก step เลย ให้พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถที่จะนำ methylfolate เนี่ยไปใช้งานต่อได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ดี เอ็น เอ synthesis หรือว่ากระบวนการส่งผ่านเมทิลไปยังสารต่างๆในร่างกายอย่างเช่น ดี เอ็น เอ methylation ครับ